สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวเช่นเคยครับทีเด็ดที่จะเน้นคู่ใหญ่ไฮไลท์ที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษแน่นอนสำหรับวันพฤหัสอย่างนี้จะเป็นรายการอื่นไปไม่ได้นอกจากยูโรป้านั่นเองครับโดยค่ำคืนนี้จะเป็นเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกสองต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเช่นเคยนะครับก่อนจะไปเริ่มการฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องใหม่ของพวกเราด้วยและก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเจ้าใหม่ใจดีเว็บตรงของคนรุ่นใหม่การเงินแข็งโป๊กโปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่เพียบตอนนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรี ห้าร้อย บาทรับได้ทุกคนใครที่ไม่อยากพลาดกดมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับคู่แรกมาว่ากันที่คู่ของอาร์เซนอลและโอลิมเปียกอสเกมนี้เจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่งโดยพวกเขากุมความได้เปรียบมาในเลกแรกหลังบุกไปเอาชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งแถมเกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเอาชนะเพื่อนร่วมเมืองอย่างสเปอร์ไปได้ สองหนึ่ง ทำให้ความมั่นใจของพวกเขาพุ่งขึ้นถึงขีดสุดแน่นอนครับซึ่งแม้ทางกัปตันอย่างโอบาเมยองจะถูกตัดออกจากทีมชุดหลักแต่ดูเหมือนว่าสปิริตของทีมจะดีขึ้นมากครับฝั่งทีมเยือนไม่มีอะไรมากเพราะสถานการณ์ในลีกถือว่าค่อนข้างลอยตัวแต่ในเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากบุกให้ยับครับซึ่งดูจากนัดแรกที่เจอกันก็เป็นทางปืนใหญ่ที่เหนือกว่าพอสมควรอันเนื่องมาจากคุณภาพของทีมของพวกเขาค่อนข้างต่างกันมากแล้วยิ่งในเกมนี้ต้องมาบุกใส่อาร์เซนอลที่ถนัดเล่นเกมโต้กลับดูแล้วน่าจะรอดยากครับและด้วยบอลถ้วยแบบนี้การจะตกรอบด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ค่าเท่ากันครับดังนั้นมองว่าพวกเขาน่าจะมาบุกใส่แบบไม่คิดอะไรมากจึงน่าจะโดนเกมสวนกลับของทางอาร์เซนอลเคี่ยนหลังลายกลับกรีซไปแทบไม่ถูกคู่ต่อมาดินาโมซาเกร็บกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมนี้ทีมเยือนต่อครึ่งลูกโดยเลกแรกนั้นเป็นทางสเปอร์เปิดบ้านชนะไปได้ สองศูนย์ เกมนี้เจ้าบ้านไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกันครับนอกจากต้องเปิดบ้านขึงเกมรุกใส่ผู้มาเยือนสถานเดียวซึ่งฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมมากๆจะมีก็แต่เกมที่บุกไปแพ้สเปอร์มาในเลกแรกเท่านั้นแหละครับด้านทีมเยือนเกมล่าสุดที่ลงเล่นบุกไปพ่ายอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสองน่าเสียดายที่ฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาค่อนข้างดีแต่มีอันมาสะดุดจากฝีมือของเพื่อนร่วมเมืองครับเกมนี้ทางเจ้าบ้านลำบากแน่เพราะเกมรับของมูรินโญ่ค่อนข้างขึ้นชื่อยิ่งเกมสวนกลับของพวกเขายิ่งอันตรายครับปัจจัยเดียวที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจคือไม่รู้ว่าพวกเขาจะบุกมาเล่นแค่ประคองตัวหรือเปล่าเพราะเพียงแค่ผลเสมอก็พอต่อการเข้ารอบแล้วค่อยไปจัดเต็มในบอลลีกนัดสุดสัปดาห์ซึ่งสไตล์ของนามูเองเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าจะจัดชุดไหนลงเล่นในบอลถ้วยครับดังนั้นเกมนี้ขอให้เช็ครายชื่อก่อนแข่งถ้าหากชุดใหญ่จะเต็มเกมนี้ทางสเปอร์ก็มาแน่นอนสนับสนุนโดยลูก้าเบ็ดสามหกเก้า ต่อกันที่ชักตาโดเน็กซ์พบกับทางโรม่าเกมนี้ทีมเยือนต่อปอปอครับโดยเลกแรกนั้นโรม่าเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์เกมนี้เจ้าบ้านเหนื่อยแน่นอนต้องยิงสามประตูเป็นอย่างน้อยในเวลาเก้าสิบนาทีซึ่งนัดแรกที่พบกันพวกเขาทำได้ดีกว่าแต่เรื่องทีเด็ดที่ขาดนั้นคนละชั้นเลยครับหากไม่นับเกมที่แพ้โรม่าเละเทะถือว่าผลงานของพวกเขาในช่วงหลังใช้ได้เลย ฝั่งผู้มาเยือนสถานการณ์ในลีกไม่ค่อยจะสู้ดี หลังสะดุดบ่อยมาก จนปัจจุบันหล่นมาอยู่อันดับ หก แล้ว ส่วนคู่แข่งลุ้นโควต้าอันดับ สี่ ในลีกก็ฟอร์มดีกันทุกทีมครับ ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการ พวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง เรียกว่าโชคดีมากที่พวกเขาชนะในเกมแรกได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ซึ่งรูปเกมเอาจริงๆแล้วทางชักตาที่เป็นฝ่ายออกไปเยือนดูดีกว่าอีกครับ เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาอาจจะประคองตัวผ่านเข้ารอบได้ แต่ก็ไม่น่าจะบุกมาเอาชนะได้ในเกมนี้ ร่ำรากันที่เอซีมิลานเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้ทีมเยือนต่อปอปอโดยเลกแรกนั้นเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้เกมนี้ความได้เปรียบตกอยู่ในมือของทางเจ้าบ้าน โดยทางมิลานช่วงหลังถือว่าฟอร์มตกแบบน่าใจหาย เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ เก้า เกมหลังสุดในทุกรายการนั้น พวกเขาชนะได้เพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นครับ ซึ่งปัญหาหลักก็คือการขาดสลาตัน ดาวยิงที่เคลมตัวเองว่าเป็นพระเจ้า รวมถึงมาริโอมันสุดขีด ที่ตั้งแต่ย้ายมายังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ฝั่งแมนยูสิ่งที่พาพวกเขามาถึงจุดๆนี้คือเกมรับอย่างเดียวครับ แต่ปัญหาก็คือเกมรุกที่หากเจอกับทีมตั้งรับพวกเขามักจะไปไม่เป็น เนื่องจากสไตล์การเล่นของพวกเขาคือการเล่นบอลเร็วเพื่อสวนกลับ ซึ่งเป็นลูกไม้เดียวที่พวกเขาใช้หากินในฤดูกาลนี้ โดย หก นัดหลังสุดพวกเขาเสียไปเพียงประตูเดียวต่อมิลานในช่วงท้ายเกม แต่เกมรุกเองก็ทำได้เพียง สี่ ประตู ซึ่ง สอง ใน สี่ ลูกที่ว่ามาจากลูกจุดโทษ และการทำเข้าประตูตัวเองอีกด้วย เกมนี้ทั้งสองฝ่ายไม่น่าจะผลีผลาม ทางมิลานที่กุมความได้เปรียบ น่าจะรอให้อีกฝ่ายบุกเข้ามาซะมากกว่า ซึ่งทางแมนยูเองก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับ ว่าเจาะใครไม่เป็น ทำให้เกมนี้น่าจะออกมาอึดอัด เพราะเน้นผลด้วยกันทั้งคู่ สุดท้ายแล้วเชื่อว่าเกมนี้มีสิทธิ์จบลงด้วยผลเสมอ เพราะทั้งสองทีมมีปัญหาในการทำประตูด้วยกันทั้งคู่ครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรี ห้าร้อย บาท ใครที่ไม่อยากตกรถ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ และวันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ